หก เว็บไซต์ออกแบบเรซูเม่ที่ง่ายเหมือนดีดนิ้วเลยครับผม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กจบใหม่หรือคนที่กำลังจะย้ายงานนะครับเรซูเม่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช้ Adobe ไม่เป็น Photoshop ไม่เป็น ผมมี หก เว็บไซต์ที่ทำง่ายๆให้ครับ เว็บไซต์แรกครับ Canva เว็บไซต์นี้นะฮะมีเทมเพลตให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สามารถเซฟงานที่เคยออกแบบในเว็บไซต์ได้เพื่อแก้ไขหรืออัปเดตในภายหลังอีกต่างหาก เว็บไซต์ที่ สอง นะครับ resume dot in dot th ครับ อันนี้ก็เป็นแบบ basic เลยฮะ ใช้งานง่ายมีฟีเจอร์แนะนำว่าแต่ละส่วนเนี่ยควรเขียนอย่างไร เว็บไซต์ที่ สาม นะครับ resume dot com เว็บไซต์นี้ก็เป็นเทมเพลตให้เลือกเยอะมาก ๆ นะครับ แถมมีตัวอย่าง Resume ให้ดูด้วย ว่าถ้าอยากได้งานปัง ๆ เนี่ยต้องทำ Resume แบบไหน เว็บไซต์ต่อไปนะครับ Novo Resume ครับ ปรับแต่งได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ มีฟีเจอร์แจ้งเตือนด้วยว่าถ้าข้อมูลไหนสำคัญแต่มันขาดหายไปแล้วคุณยังไม่ใส่เนี่ยเขาจะบอกคุณเลยครับว่าใส่เถอะถ้าอยากได้งาน และสำหรับมือใหม่แบบสุดๆเลยนะครับ ที่แบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เว็บไซต์ Resume Coach ครับ มีระบบจัดการ Layout ให้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหนเข้าเว็บนี้กดเข้าไปที่ Layout เดี๋ยวเขาจัดการให้ เว็บสุดท้ายครับ Adobe Express ครับผมก็คือเรียกว่ามีเทมเพลตให้เลือกมากมาย แต่ว่าจุดเด่นของเขาอีกอย่างนึงก็คือสามารถเลือกใช้ฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ถ้าคุณกำลังหาเว็บไซต์ที่ช่วยทำให้เรซูเม่คุณเนี่ยสวยขึ้นเนี่ยก็มี หก เว็บไซต์นี้ให้เลือกครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่อยากจะทำเองเลย อยากหามืออาชีพมาช่วยทำเรซูเม่เท่ๆ เพื่อให้ได้งานเนี่ยที่ Fastwork เราก็มีคนที่รับทำเรซูเม่เก๋ๆเท่ๆ แบบมืออาชีพเต็มไปหมดให้เลือกเลยนะครับลองคลิกเข้าไปดูได้ครับ